สวัสดีครับ YouTube วันนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ วัดมังกรเขียวนะครับผมวันนี้เป็นเทศกาลกินเจนะครับ บริเวณวัดก็จะ ตกแต่งด้วยโคมไฟสีเหลืองนะครับรอผู้แสวงบุญมานะครับผม เดี๋ยวผมจะขอถ่ายวิดีโอก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าไป สักการะ องค์พระประธานนะครับผม พระอมิตาภพุทธเจ้าพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้าแล้วก็ พระ ศรีศากยมุนีพุทธเจ้าของเรานะครับผม อันนี้คือหมายกำหนดการของวัดทิพยวารีนะครับเทศกาลกินเจตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่12นะครับผม ท่านใดที่สนใจก็มาร่วมกันได้นะครับ แต่วิธีการก็มีประมาณนี้ครับผม ทุกท่านสามารถกราบอธิษฐานต่อหน้าองค์ พระ ได้นะครับผม เป็นพระพุทธปฏิมาศิลปกรรมของ จีนนิกายนะครับผมเป็น นิกายมหายานนะครับสามารถตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับผม วันนี้เป็นวันพระจีนแล้วนะครับผม ท่านใดที่ชื่นชอบก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Nuno Channel ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันกินเจนะครับแล้วก็มาร่วมพิธีการกินเจได้ที่วัดทิพยวารีนะครับ วัดกำโหลยี่นะครับตั้งแต่วันที่2ถึง12ตุลาคม2567นะครับที่บ้านหม้อนะครับเขตพระนคร นี่เองกรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในเทศกาลกินเจนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ